เวลาเรานึกถึงบุคคลสำคัญในตำนานหรือแบบผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะ มักจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับลักษณะพิเศษทางร่างกายที่ดูเหนือธรรมดาใช่ไหมคะ
ครับผม
อย่างเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเองก็เหมือนกันค่ะ มีการบันทึกถึงลักษณะทางกายภาพที่น่าทึ่งถึง 32 ประการที่เรียกว่ามหาปุริสลักษณะ
ใช่ครับ มหาปุริสลักษณะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าลักษณะพิเศษเหล่านี้คืออะไร แล้วก็ตามคัมภีร์ทางพุทธศาสนาแล้วเนี่ยลักษณะเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไร โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากหนังสือพระพุทธลักษณะที่เรียบเรียงโดยพระศรีคัมภีรญาณ
ครับผม
ซึ่งในหนังสือเล่าว่าพระพุทธเจ้าเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้เองเลยที่วัดพระเชตุวันตอนที่ผู้คนเขาสงสัยกันนะคะ
ใช่ครับ คือหัวใจสำคัญที่พระพุทธเจ้าท่านส่งชี้แจงเนี่ยก็คือว่า ลักษณะพิเศษแต่ละอย่างเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเกิญนะครับ
ค่ะ
หรือว่าพันธุกรรมแบบธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเป็นผลจากการสะสมบุญบารมี หรือเรียกว่ากรรมดีที่พระองค์ท่านทำมาแบบต่อเนื่องยาวนานเหลือเชื่อเลย
ยาวนานขนาดไหนคะ
ในคัมภีร์ใช้คำว่า 4 อสงไขยกับอีก 100,000 กัปครับ
โห
คือเป็นหน่วยเวลาที่แบบ ยาวนานมากจนเราจินตนาการตามแทบไม่ถูกเลย เพื่อจะเน้นย้ำถึงความเพียรพยายามที่ ยิ่งยวดจริง ๆ ครับ
สี่อสงไขยแสนกัป ฟังดูแล้วเป็นการลงทุนที่ ยาวนานมากๆจริงๆนะคะ งั้นวันนี้เราลองมาสำรวจดูตัวอย่างลักษณะเด่นๆสัก 3-4 อย่างกันดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ดูว่าเบื้องหลังลักษณะเหล่านั้นเนี่ยคือคุณงามความดีแบบไหน แล้วมันสะท้อนบทเรียนอะไรให้เราได้บ้าง มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ลักษณะแรกที่น่าสนใจนะคะคือฝ่าพระบาทราบเสมอกัน อันนี้หมายความว่ายังไงคะ ฝ่าเท้าแบนเหรอคะ
ไม่เชิงว่าแบนแบบผิดปกตินะครับ แต่หมายถึงฝ่าพระบาทที่เต็มเรียบสนิท
อ๋อ
เวลาเหยียบลงไปบนพื้นเนี่ยจะแนบสนิททั้งฝ่าพระบาทเลยครับ ไม่มีส่วนโค้งเว้าเหมือนคนทั่วๆไป
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ทำให้เวลายืนก็จะมั่นคงมาก เวลาเดินก็จะดูสง่างามครับ
แล้วการมีฝ่าพระบาทแบบนี้มาจากการทำบุญอะไรเป็นพิเศษคะ
ตามตำราท่านอธิบายว่า เกิดจากการสั่งสมความดีมาอย่างมั่นคง สม่ำเสมอไม่ท้อถอยเลยในอดีตชาตินะครับ
อืม
คือทำความดีครบถ้วนทั้งทางกาย วาจา ใจ อย่างเช่น ให้ทานเป็นประจำ รักษาศีล ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เลี้ยงดูพ่อแม่ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ เกื้อกูลผู้ทรงคุณธรรม คือเรียกว่ายึดมั่นในกุศลธรรมอย่างแน่วแน่จริงๆ
ความมั่นคงในการทำความดีส่งผลต่อความมั่นคงของฝ่าเท้า ฟังดูเป็นสัญลักษณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วอานิสงส์หรือว่าผลดีที่ได้รับคืออะไรคะ
ผลโดยตรงเลยนะครับ คือทำให้ไม่มีศัตรูหรืออุปสรรคใดๆเนี่ยมาทำอันตรายได้เลย
จริงเหรอคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูภายนอก อย่างคนเทพ มารหรือแม้แต่ศัตรูภายในคือกิเลส ก็ไม่สามารถจะมาครอบงำหรือเอาชนะได้ครับ
โห
เปรียบเหมือนเรามีฐานที่มั่นคงมากๆ จากการทำความดีนั่นเองครับ
พอพูดถึงความมั่นคงก็มีอีกลักษณะที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือพระวรกายตั้งตรงเหมือนเสา ไม่ค่อม ไม่งอ อันนี้เป็นหนึ่งในสามลักษณะที่มาจากบุญประเภทเดียวกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กลุ่มนี้จะมี 3 ลักษณะที่เกิดจากบุญข้อเดียวกันเลย คือ 1. ส้นพระบาทยาว
ส้นพระบาทยาว
ครับหมายถึงส้นเท้าที่เต็ม ได้สัดส่วนสวยงามไม่สั้นหรือแหลมไป 2. คือพระองคุลียาว
ค่ะ
คือนิ้วพระหัตถ์นิ้วพระบาทเนี่ยเรียวยาวเสมอกันหมดเลย เปรียบเหมือนแท่งหรดาลหรือแร่สีเหลืองที่เขาปั้นไว้เรียบสวย
อ๋อ ค่ะ
และ 3 ก็คือพระวโรกายตั้งตรงดุจกายพรหมคือลมตัวตรงไม่ค่อม ไม่งอที่คอเอวหรือเข่า ดูสง่างามเหมือนเสาทองคำเลยครับ
ทั้ง 3 ลักษณะนี้ฟังดูแล้วทำให้บุคลิกดูทรงงามน่าเลื่อมใสมากๆเลยค่ะ แล้วบุญอะไรคะที่ทำให้เกิดลักษณะกลุ่มนี้ขึ้นมา
มาจากการเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์อย่างสิ้นเชิงเลยครับ ในอดีตชาติ
การไม่ฆ่าสัตว์
ใช่ครับ คือไม่ใช่แค่ไม่ฆ่าเองนะ แต่ยังส่งเสริมให้คนอื่นละเว้นด้วย มีใจเมตตาเอ็นดูสงสารสรรพสัตว์อยู่เสมอ มุ่งหวังให้ทุกชีวิตมีความสุขปลอดภัยครับ
การไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ส่งผลให้ร่างกายตั้งตรงสง่างาม แล้วอานิสงส์คืออะไรคะ
ก็ทำให้มีพระชนมายุยืนยาวครับ ไม่มีใครสามารถมาปลงพระชนเชิญหรือมาทำร้ายให้ถึงแก่ชีวิตได้
อ๋อ
เพราะว่าไม่เคยสร้างเวรสร้างภัยจากการฆ่ามาก่อน ตรงนี้มีคำอธิบายเชิงเปรียบเทียบที่น่าสนใจด้วยนะครับ
ยังไงคะ
เขาเปรียบว่าคนที่คิดจะทำร้ายหรือฆ่าสัตว์เนี่ย มักจะต้องแบบหลบๆซ่อนๆย่องๆก้มๆตัวใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อลักษณะร่างกาย แต่พระมหาบุรุษที่เว้นขาดจากการฆ่าโดยสิ้นเชิงเนี่ย ก็เลยมีลักษณะที่ตรงกันข้าม คือตั้งตรง เปิดเผย สง่างาม
โอ้โห เป็นการเชื่อมโยงที่เห็นภาพชัดเลยค่ะ จากเรื่องการกระทำที่ไม่เบียดเบียน มาดูลักษณะที่เกี่ยวกับคุณธรรมภายในอย่างความไม่โกรธบ้างดีกว่าค่ะ นั่นคือพระชวีสีทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลักษณะที่ 9 ตามหมวดบุญนี้คือ พระชวีวัน หรือว่าผิวพรรณที่ผุดผ่อง ละเอียดงดงาม เปล่งปลั่งเหมือนทองคำบริสุทธิ์เลยครับ
ผิวสีทองอาราม แค่นึกภาพตามก็รู้สึกถึงความพิเศษแล้วค่ะ อะไรคือเหตุที่ทำให้มีผิวพรรณงดงามขนาดนี้คะ
มีเหตุหลักๆ 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือการเป็นผู้ไม่โกรธ ไม่ผูกพยาบาท
อืม
คือแม้ว่าจะถูกต่อว่าหรือใส่ร้ายรุนแรงแค่ไหน ก็ไม่แสดงความขุ่นเคือง หรือความไม่พอใจออกมาเลย จิตใจสงบเย็นอยู่เสมอ
ค่ะ
อย่างที่สองคือการชอบให้ทานด้วยสิ่งของที่ประณีตอ่อนนุ่ม โดยเฉพาะพวกเครื่องนุ่งห่ม เครื่องปูลาด อย่างเช่น ผ้าไหม ผ้าฝ้ายเนื้อดีๆ นะครับ
การไม่โกรธกับการให้ผ้าเนื้อดี ฟังดูแล้วเชื่อมโยงกับผิวพรรณยังไงเหรอคะ
คือในทางธรรมท่านอธิบายว่า ความโกรธเนี่ยมันเหมือนไฟที่เผารนจิตใจเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำให้หน้าตาหมองคล้ำไม่น่ามอง แต่ความเมตตา ความไม่โกรธเนี่ยทำให้จิตใจสงบ ผิวพรรณก็เลยผ่องใสไปด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ส่วนการให้ของที่อ่อนนุ่ม ประณีต ก็ส่งผลให้ได้รับสิ่งตอบแทนที่มีลักษณะคล้ายๆกัน คือ ผิวพรรณที่ละเอียดอ่อนน่าสัมผัส
ค่ะ
แล้วอานิสงส์โดยตรงก็คือทำให้ได้รับเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็เครื่องปูหลาที่ดีเยี่ยมอยู่เสมอนั่นเองครับ
มีประเด็นขยายความตรงนี้อีกไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องรูปงาม
มีครับ ในคัมภีร์อรรถกถาหรือคัมภีร์ที่อธิบายขยายความพระไตรปิฎกนะครับ ท่านได้สรุปเหตุที่ทำให้คนเรามีรูปงาม มีเสน่ห์ไว้ 4 ข้อ ซึ่งมันก็สัมพันธ์กับเรื่องนี้เลย
มีอะไรบ้างคะ
คือ 1. การให้ทานด้วยอาหาร อันนี้ส่งผลต่อเนื้อหนัง 2. การให้เครื่องนุ่งห่ม ก็ส่งผลต่อผิวพรรณ
ค่ะ
3. การทำความสะอาดสถานที่ อย่างเช่นวัด ลานเจดีย์อันนี้ส่งผลต่อความสะอาดสะอ้านงดงาม และ 4 ก็คือความไม่โกรธ มีเมตตา อันนี้ส่งผลต่อความผ่องใสน่ามอง
อืม
จะเห็นว่ามันเชื่อมโยงคุณธรรมภายใน กับการปรากฏภายนอกอย่างชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนจริง ๆ ค่ะว่าความงามภายนอกตามคตินี้ไม่ใช่เรื่องเปลือกๆเลย แต่สะท้อนคุณธรรมภายในจริง ๆ ทีนี้มาดูลักษณะที่เกี่ยวกับความสัตย์บ้างค่ะ คือเรื่องของพระโลมาหรือขนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ลักษณะที่ 16 คือมีพระโลมชาติขุมละเส้นเดียว และมีพระอุณาโลม
ค่ะ
ลักษณะแรกเนี่ยหมายถึงในแต่ละรูขุมขนทั่วพระวรกาย จะมีขนงอกขึ้นมาเพียงเส้นเดียวเท่านั้น
เส้นเดียวเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งต่างจากคนทั่วไปที่อาจจะมี2-3เส้นในรูขุมขนเดียวกันทำให้ผิวดูเรียบเนียนเกลี้ยงเกลาครับ
แล้วพระอุณาโลมล่ะคะ คืออะไร
พระอุณาโลมคือขนสีขาวบริสุทธิ์ครับ เหมือนปุยนุ่นเลย ขดเวียนไปทางขวาอย่างสวยงาม อยู่บริเวณระหว่างคิ้ว
อ๋อ ตรงกลางหน้าผาก
ใช่ครับ ตรงกลางหน้าผากเลย ในคัมภีร์บรรยายไว้ละเอียดมากว่าอ่อนนุ่มมากๆ และพอดึงปลายออกมาเนี่ยจะยืดได้ยาว แต่พอปล่อยก็จะขดกลับที่เดิมได้
โห อัศจรรย์จังค่ะ แล้วขนขุมละเส้นกับขนสีขาวที่หน้าผากนี่มาจากการทำบุญอะไรคะ
มาจากการละเว้นการพูดเท็จอย่างเด็ดขาดเลยครับ
การไม่พูดโกหก
ครับ คือทรงพูดแต่คำจริง มีวาจาสัตย์มั่นคง ไม่หลอกลวงผู้อื่นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ หรือเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือคนอื่นก็ตาม ก็คือพูดแต่ความจริง
พูดจริงเสมอจนส่งผลให้ขนขึ้นอย่างเป็นระเบียบ แล้วก็มีสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ปรากฏที่หน้าผาก น่าทึ่งนะคะ แล้วอานิสงส์ของการพูดจริงนี้คืออะไรคะ
ตามคำสอนหรือความประสงค์ของพระองค์โดยง่าย
อืม
เพราะว่าเชื่อมั่นในความสัตย์จริงนั่นเองครับ
น่าสนใจจังค่ะว่า วาจาสัตย์นี่ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือและการยอมรับจากคนอื่นมาก ๆ เลยนะคะ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของการเลี้ยงชีพโดยสุจริต ซึ่งส่งผลต่อลักษณะของพระทนหรือฟัน
ใช่ครับ บุญข้อที่ 20 คือการละเว้นจากมิจฉาอาชีวะ หรือว่าอาชีพที่ไม่สุจริตทุกรูปแบบเลยนะครับ
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นการโกงตาชั่ง การปลอมปนสินค้า การรับสินบน การหลอกลวง การเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดำรงชีวิตด้วยอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนใคร
แล้วการทำมาหากินอย่างสุจริตนี้ส่งผลต่อลักษณะทางกายภาพอย่างไรคะ
ส่งผลให้เกิดลักษณะ 2 ประการเกี่ยวกับพระทนครับ คือ 1. พระทนเรียบเสมอกัน อันนี้ลักษณะที่ 24
ฟันเรียบเสมอกัน
หมายถึงฟันทุกซี่เนี่ยเรียบเสมอกันหมดเลย ไม่สูงสูงต่ำต่ำเหมือนขอบเปลือกหอยสังที่ช่างฝีมือเขาขัดจนเรียบ
อ๋อค่ะ
และ 2 คือ พระเขี้ยวแก้วขาวงาม อันนี้ลักษณะที่ 26 คือเขี้ยวทั้ง4ซี่ มีความขาว สะอาด บริสุทธิ์ เปล่งประกายยิ่งกว่าดาวประกายพฤกษ์อีกครับ
ฟันเรียบเขี้ยวขาวใส จากการทำอาชีพสุจริต มีคำอธิบายความเชื่อมโยงไหมคะ
คัมภีร์ท่านเชื่อมโยงว่า การเลี้ยงชีพที่ไม่สุจริตเนี่ยมันไม่เสมอภาค มันคดโกงใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็ย่อมสะท้อนความไม่สะอาด ความไม่บริสุทธิ์ภายใน ซึ่งอาจจะปรากฏออกมาทางลักษณะภายนอก เช่น ฟันที่ไม่เรียบ ไม่สะอาด
อืม
แต่การที่พระองค์ทรงมีพระทนและเขี้ยวแก้วที่เรียบงามบริสุทธิ์ ก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความสุจริต ความเสมอภาคในการดำรงชีพมาตลอดนั่นเองครับ
แล้วอานิสงส์ของความสุจริตที่แสดงออกทางพระทนนี่คืออะไรคะ
ทำให้มีบริวารที่สะอาดบริสุทธิ์ปราศจากมลทินเช่นกันครับ
อ๋อ หมายถึงคนรอบข้างเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชาบริพารที่ซื่อสัตย์ ถ้าหากเป็นกษัตริย์ หรือเป็นพุทธบริษัท คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาที่บริสุทธิ์ ถ้าหากเป็นพระพุทธเจ้า คือความบริสุทธิ์ของผู้นำเนี่ย มันส่งผลถึงผู้ตามด้วยครับ
เป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง แล้วก็น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ นอกจากลักษณะทางกายทั้ง 32 ประการแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องพระรัศมี หรือแสงสว่างที่เปล่งออกมาจากพระวรกายด้วยใช่ไหมคะ เรื่องนี้ก็น่าอัศจรรย์ไม่แพ้กันเลย
ใช่เลยครับ เรียกว่าฉัพพนรังสี
ฉัพพรรณรังสี
ครับ แปลว่ารัศมี6สี เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อพระพุทธเจ้าส่งเข้าสมาบัติ หรือว่าตรงพิจารณาธรรมอันลึกซึ้งมากๆ
ค่ะ
อย่างเช่น ตอนที่ท่านพิจารณาคัมภีร์ปัฏฐาน ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยเหตุปัจจัยอันซับซ้อน หรือเมื่อทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ รัศมีนี้จะเกิดจากความปีติโสมนัส ความบริสุทธิ์ของพระโลหิต และก็ความผ่องใสของพระชวีครับ
มีสีอะไรบ้างคะ แล้วมันสื่อถึงอะไรหรือมาจากไหนคะ
มี6สีครับ คือเขียว หรือน้ำเงินนีละ เหลือง ปิตะ แดง โลหิตะ ขาว โอทตะ ส้มหรือแสด มันเชษฐะ แล้วก็สีที่ 6 คือสีเลื่อมพรายระยิบระยับ ประภัสสร
โห มี6สีเลย
ครับ ซึ่งสีที่ 6 เนี่ยก็คือการรวมของ 5 สีก่อนหน้านั่นแหละครับ แต่ละสีก็จะแผ่ออกมาจากส่วนต่างๆ ของพระวรกายที่สัมพันธ์กับสีนั้นๆ
อย่างเช่น
อย่างเช่น สีขาวก็มาจากพระทน พระอัฐิหรือกระดูก สีเหลืองก็จากพระชวีสีทอง สีแดงก็จากพระโลหิต พระมังสาหรือเนื้ออย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแสดงออกถึงความบริสุทธิ์ปัญญา แล้วก็พลังทางจิตที่สมบูรณ์พร้อม ที่มันแผ่ซ่านออกมาให้ปรากฏภายนอกอย่างชัดเจน
ฟังดูแล้ว มหาปุริสลักษณะแล้วก็ฉัพพนรังสีเหล่านี้ เป็นเหมือนภาพสะท้อนของคุณงามความดีภายในที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับ จากตัวอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย จะเห็นว่าแต่ละลักษณะมันเชื่อมโยงกับบุญ หรือการกระทำที่ดีงามประเภทต่างๆ อย่างชัดเจนเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความเมตตาไม่เบียดเบียน ก็ส่งผลให้กายตั้งตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความไม่โกรธ ความเอื้อเฟื้อก็ทำให้ผิวสีทอง ความสัตย์จริงก็ทำให้มีขนขุมละเส้น มีพระอุณาโลม
ค่ะ
ความสุจริตในการดำรงชีพก็ทำให้ฟันเรียบงาม หรือความมั่นคงในการทำดีก็ทำให้ฝ่าเท้าเรียบ
มันเหมือนเป็นการบอกว่าคุณธรรมภายในที่ฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมมากๆเนี่ยสามารถปรากฏออกมาเป็นลักษณะทางกายภาพที่พิเศษได้ตามความเชื่อนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ อาจจะมองได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ขั้นสูงสุดของการเชื่อมโยงระหว่างกายกับใจเลยก็ว่าได้
อืม
แล้วก็เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงศักยภาพสูงสุดที่มนุษย์เราสามารถพัฒนาได้ ผ่านการฝึกฝนตนเองตามแนวทางพุทธศาสนา คือมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกสวยงามเท่านั้น แต่เป็นการแสดงออกของคุณธรรมที่บ่มเพาะมายาวนานมากๆครับ
แก่งสำคัญที่จับได้เลยก็คือวงจรของกรรม คือบุญการกระทำดีเนี่ยส่งผลไปสู่ผลทางกายคือลักษณะพิเศษต่างๆ แล้วก็ส่งต่อไปถึงผลในชีวิตหรืออานิสงส์ที่ได้รับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นหลักการที่กวนชวนเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วในแต่ละข้อเนี่ยก็มักจะมีบทเรียนแฝงอยู่ด้วยนะ
ยังไงคะ
เหมือนเป็นการชี้ชวนให้เรานำคุณธรรม เหล่านั้นอย่างเช่น ความเมตตา ความซื่อสัตย์ ความไม่โกรธ การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การทำมาหากินสุจริตเนี่ยนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
เพื่อสร้างความสุขความเจริญให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยครับ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้แม้ว่าเราท่านๆคงไม่ได้มุ่งหวังจะมีลักษณะทางกายที่พิเศษเหนือมนุษย์แบบในคัมภีร์เป๊ะๆหรอกนะคะ
ครับหัวเราะเบา
แต่ว่าการลองพิจารณาถึงบุญ หรือคุณธรรมที่เป็นรากฐานของลักษณะเหล่านั้นอย่างเช่น ความอดทน การไม่โกรธง่าย การพูดจาด้วยความจริงใจ การมีเมตตาต่อผู้อื่น หรือความซื่อสัตย์ในหน้าที่การงานของเรา
ๆ ครับ
แล้วลองนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันดู บางทีอานิสงส์ในรูปแบบของเราเองอาจจะไม่ใช่ ผิวสีทอง หรือฝ่าเท้าเรียบเนียนแต่อาจจะเป็นความสุขใจที่เพิ่มมากขึ้น
ครับผม
ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง หรืออาจจะเป็นความสำเร็จที่มั่นคงในชีวิตก็เป็นได้นะคะเป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อทีเดียวค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ